Two, three, four, five ไข่หกใบกลิ้งลงจากเขาพอมาถึงเราไข่ก็ฟักพอดีกลายเป็นลูก ลูกอะไร ลูก ฮิปโปฮิปโปออกลูกเป็นไข่ว่าเอาสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ลูกปลาหกตัว ลูกปลาหกตัว นับเก่งด้วยสิเอานับ เอาเมื่อยนั่งนับเร็ว one, two, three, four, five, six ไม่นั่งก่อนเร็วไข่จะกลิ้งมาแล้วเร็วนั่งก่อนเร็วไข่เจ็ดใบกลิ้งลงจากเขาพอมาถึงเราไข่ก็ฟักพอดีกลายเป็น ลูก นกกระจอกเทศ ลูกนกกระจอกเทศนับเก่งด้วยสิ One ครูแอนลาลูก two, three ครูแอนลาลูก four, five ไหนอะมั่วแล้วนับเอาใหม่ one ตอบเมื่อยอะคุณน้ำมั่วเลยอะ one, two ช้าๆลูก three, four, five, six, seven อะไข่แปดใบกลิ้งลงจากเขาพอมาถึงเราไข่ก็ฟักพอดีกลายเป็นลูกอะไรดิ จระเข้หรือยังเมื่อกี้จระเข้ แล้วเหรอเอ้าลูกกบ ไว้ไว้ไว้อ๋อ ยังเพื่อนไม่ได้ตั้งใจลูกเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ.